สวัสดีครับพี่ชื่อสุการครับ
พี่ชื่อพิมพ์ค่ะ
ในวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนนะครับจะมาแนะนำสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจให้น้องๆได้รู้จักกันครับ
อยากรู้จังเลยค่ะพี่สุการว่าสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจของเราเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง
ครับสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจของเรานะครับมีอาจารย์ทั้งหมดเจ็ดท่านด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีดีกรีการศึกษาที่ไม่ธรรมดาและมีเสน่ห์ในการสอนที่แตกต่างกันไปครับพี่พิมพ์
อ้าววันนี้พี่สุกัสจะมาเมาอาจารย์พวกเราฟังเหรอคะเนี่ย
เตงอย่าดีกว่าอันนาเอาเป็นว่าเอาแบบพอเกริ่นๆหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับพี่พิมพ์โอเคเราไปเริ่มฟังความรู้สึกของพี่ๆนักศึกษาปัจจุบันนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ในสาขาวิชาของเราว่ามีความรู้สึกอย่างไรต่ออาจารย์ท่านไหนบ้างนะครับขอเริ่มจากพี่พิมพ์เลยแล้วกันนะครับ พี่พิมพ์มีความรู้สึกยังไงกับอาจารย์คนไหนยังไงบ้างครับ
เริ่มที่อาจารย์ตูนเลยแล้วกันนะคะ อาจารย์ตูนหรืออาจารย์ดรอังวราเหลืองนภา เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ และยังเป็นหัวหน้าสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจด้วยค่ะ ขอแนะนำจากตัวเองนะคะ ประสบการณ์การเรียนวิชา การพูดในที่สาธารณะนะคะ อาจารย์ตูนเนี่ยในคลาสค่อนข้างที่จะเนียบพอสมควรเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเราสามารถถามอาจารย์ได้ตรงนั้นได้เลยค่ะ อาจารย์นะคะจะมีมุกตลกเล็กๆน้อยๆแฝงอยู่เสมอเลยค่ะ
ครับแล้วพี่พิมพ์คิดว่ารวมๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอาจารย์ตูนเป็นคนดุไหมครับ
ถ้าไม่ดื้ออาจารย์ก็ไม่ดุนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังพี่ๆคนอื่นแนะนำอาจารย์ท่านอื่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน
ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นอาจารย์สุวรียอดฉิมหรืออาจารย์สุนะคะ อาจารย์สุนะคะก็สอนดีมากๆแล้วก็สอนละเอียดมากค่ะ แต่ว่างานก็จะแอบเยอะนิดนึงนะคะ อาจารย์นะคะเป็นคนที่ เวลาเออเราไปขอคำปรึกษาใช่ไหมอาจารย์ก็จะเต็มที่กับการตอบคำถามของเรามาก แล้วอาจารย์ก็ take care ดูแลนักศึกษาเป็นอย่างดีค่ะ เอ่อสำหรับน้องๆนะคะที่กลัวว่าจะเรียนไม่ได้หรือว่า เออแบบคะแนนน้อยอะไรแบบนี้อาจารย์มีให้ตอบคำถามในห้องเรียนด้วยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ทำให้เรานะคะ มีคะแนนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวการเรียนกับอาจารย์นภาศรีหรือว่าอาจารย์แอนนี่นั่นเองค่ะในวิชาการฟังและการพูดนะคะ ในชั้นปีที่หนึ่งสำหรับอาจารย์นะคะ เป็นคนที่ใจดีมากๆค่ะสอนสบายๆนะคะ แล้วก็ได้ฝึกการคุยและการพูดออกเสียงในห้องเรียนนะคะ กับอาจารย์ตัวต่อตัว เราไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าการบ้านจะเยอะไหมการบ้านไม่เยอะค่ะเพราะอาจารย์เน้นฝึกเก็บคะแนนในห้องเรียนนะคะอาจตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่าทำให้เรารู้ข้อบกพร่องของเราและนำไปแก้ไขได้ค่ะ
ถัดไปนะคะก็คืออาจารย์จุ๋มหรือว่าอาจารย์ปฏิตาอัครธนกูลค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนการสอนของอาจารย์ปฏิตานะคะ ก็ในวิชาที่เรียนเนี่ยจะเกี่ยวกับการใช้ภาษาที่มันเกี่ยวกับธุรกิจค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้เจอกับอาจารย์ปฏิตาในปีหนึ่งนะคะ เอ่อแล้วก็ อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่สอนเนื้อหาแบบละเอียดมาก แล้วก็มีการสอดแทรกเก็บความรู้ให้แบบนักศึกษาอยู่เสมอเลยนะคะ แบบว่าเวลาที่นักศึกษาเนี่ยไม่เข้าใจตรงไหน ในบทเรียนยังไงนะคะ ก็คือสามารถสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ อาจารย์ก็จะคอยถามว่าโอเคนักศึกษาตรงนี้เรียนทันไหมเข้าใจไหมนะคะ ก็คืออาจารย์ปฏิตาเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจนักศึกษามากค่ะ แล้วก็งานที่อาจารย์ให้ทำในคลาสนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะที่พวกพี่ได้เรียนมาเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคตทั้งหมดเลยค่ะ ก็พี่หวังว่าข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่เข้ามาเรียนในปีถัดไปค่ะ
ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นอาจารย์สุณฐากุดทองนะคะ หรืออาจารย์เปิ้ล ซึ่งอาจารย์เนี่ยได้สอนในรายวิชาการเขียนเมื่อตอนปีที่หนึ่งจากประสบการณ์ที่เคยเรียนกับอาจารย์มานะคะ อาจารย์อ่ะคือสอนมีแบบมีความเข้าใจง่าย แต่ในบางบริบทนะคะ แต่บางบริบทเนี่ยอาจารย์ก็สอนแบบยากนิดนึงแล้วก็อาจารย์เนี่ยแกชอบให้จับกลุ่ม แต่ซึ่งการจับงานการจับกลุ่มเนี่ยก็เป็นงานกลุ่มที่ดีนะคะเหมือนเหมือนว่าได้ช่วยกัน ทำงานแล้วก็จากประสบการณ์ที่เรียนมาเมื่อตอนปีที่หนึ่งอ่ะจากตัวพี่นะคะคือพี่ได้ติดไอในรายวิชาของอาจารย์เปิ้ล ซึ่งอาจารย์เปิ้ลเนี่ยแกก็มีความแบบว่าตามงานนักศึกษานะคะ ถึงแม้ว่าเกรดเนี่ยจะออกไปแล้ว อาจารย์แกก็ไม่ให้ พยายามที่จะไม่ให้เกรดอะของนักศึกษาคือแบบมัน drop หรือน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์แกก็ยังให้โอกาสพี่ในการที่แบบไปตามส่งงานบ้างอะไรบ้างเนี้ยก็ถือว่าเป็นความประทับใจที่อาจารย์เนี่ยแกได้ให้โอกาสเราในครั้งนี้ค่ะ
ต่อไปค่ะคืออาจารย์อนันตชัยเอกะค่ะ อาจารย์ท่านนี้เนี่ยคืออาจารย์ที่ปรึกษาของชั้นปีพวกพี่เองค่ะ คือปี หกสิบสอง นะคะ อาจารย์ท่านนี้เนี่ยเป็นคนที่ให้คำปรึกษาแล้วก็สอนนักศึกษาดีมากๆเลยค่ะ ส่วนสำเนียงของอาจารย์เนี่ยจะบอกว่ายังเป็น native speaker เลยนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยากได้สำเนียงเหมือน native speaker นะคะ ก็พี่แนะนำให้ตั้งใจเรียนแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวความรู้สำเนียงที่เหมือนเจ้าของภาษาจากอาจารย์ท่านนี้ค่ะ อาจารย์เป็นคนที่นิสัยดีนะคะ แล้วก็ friendly เข้าถึงง่ายสุดๆไปเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถึงลำดับสุดท้ายในการทำความรู้จักกับอาจารย์ ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจกันนะคะ นั่นก็คืออาจารย์เฟิร์นนั่นเองค่ะ หรืออาจารย์จินจิราบุญชูตระกูลนะคะ อาจารย์จะสอนในรายวิชาไวยากรณ์ปีที่หนึ่งค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการสอนของอาจารย์เฟิร์นนะคะ สอนเข้าใจง่ายให้งานไม่เยอะค่ะ ส่วนมากแล้วจะให้งานในคาบนะคะ แชร์ความรู้กับเพื่อนๆในกลุ่มค่ะ แล้วก็เรียนไม่กดดันค่ะ อาจารย์ไม่ดุเลยเป็นกันเองมากๆนะคะ เพราะด้วยอาจจะว่าอาจารย์เป็นมีความเป็นวัยรุ่นสูงมากๆนั่นเองค่ะ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็แต่ละคนเป็นคนตลกมากครับพี่พิมพ์
ใช่ค่ะพี่กัส
พอรู้จักอาจารย์กันพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ย เพราะว่า insight ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ต้องทำยังไงดีครับพี่พิมพ์
ก็ต้องเข้ามาเรียนที่สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจเนี่ยนะคะพี่กัส
ครับ โอเคครับ และต่อไปนะครับเราจะพูดถึงเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนนะครับของพี่ๆแต่ละคนนะครับว่า เอ๊ะเคยผ่านอะไรมายังไงบ้างนะครับ รับมือยังไงนะครับ ไป
ขอเมานิดนึงนะคะ ส่วนตัวแล้วปีหนึ่งนะคะ ชอบเรียนกับวิชาอาจารย์บิลลี่มากๆเลยค่ะ เป็นวิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจนะคะ อาจารย์บิลลี่นะคะจะสอนให้เราทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนที่เราประสบความสำเร็จแล้วทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับการประกอบธุรกิจและสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราในปัจจุบันได้เลยค่ะ
ค่ะส่วนตัวแล้วนะคะในการเรียนชั้นปีที่หนึ่งนะคะชอบการเรียนของวิชาของอาจารย์แอนนี่มากที่สุดนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนสอนเก่งค่ะใจดีแล้วก็ไม่สั่งงานเยอะค่ะทำให้มีเวลาโฟกัสของการเรียนวิชานี้แล้วก็วิชาอื่นๆด้วยค่ะส่วนการเรียนชั้นปีที่สองนะคะชอบการเรียนของอ่าวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวนะคะของอาจารย์กนิกาค่ะเพราะว่าเป็นวิชาที่เรียนแล้วรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อนะคะได้ความรู้มากแล้วก็ได้คำศัพท์อาจารย์ชอบให้ท่องจำคำศัพท์นะคะทำให้เรามีความกระตือรือร้นที่จะจำคำศัพท์มากขึ้นนะคะอาจารย์ใจดีมากค่ะสอนเก่งแล้วก็พูดจาอ่อนหวานค่ะฝากถึงน้องๆที่จะมาเรียนนะคะไม่ต้องกังวลเลยเรียนสบายๆชิวๆค่ะ
อย่างที่พี่บิวพูดนะครับว่าสาขาวิชาของเราเนี่ยเรียนค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ว่าจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยชอบเรียนแบบไหนชอบที่จะทำงานแบบไหนนะครับพี่พิมพ์
ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ เราก็ต้องมีชุดยูนิฟอร์มถูกต้องไหมคะพี่กัส
ใช่ครับ
อยากรู้จังเลยค่ะว่าชุดยูนิฟอร์มของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังพี่ปายกับพี่บีนพูดกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน
ค่ะ ต่อไปพี่ๆเนี่ยจะมาพูดถึงการแต่งกายที่ถูกระเบียบของน้องๆนักศึกษาที่เข้ามาใหม่ชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง น้องผู้ชายจะต้องใส่เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว แล้วก็เนคไทจะต้องเป็นเนคไทสีกรมไม่มีลวดลายนะคะ
แล้วในคล้ายนี้ต้องมีอะไรติดหรือเปล่าคะพี่ปาย
มีค่ะ ตอนตรงเนคไทนะคะ จะต้องติดเป็นเข็มราชภัฏแล้วแล้วก็ต่อไปจะเป็นเข็มขัด เข็มขัดจะต้องเป็นเข็มขัดหนังสีดำหัวเข็มขัดจะเป็นหัวเข็มขัดตราราชภัฏนะคะ ส่วนกางเกงของน้องผู้ชายจะต้องเป็นกางเกงสีกรมขายาวนะคะ แล้วก็รองเท้าจะต้องเป็นรองเท้าหนังคัชชู ส่วนถุงเท้าเนี่ยก็ต้องเป็นถุงเท้าสีขาวไม่มีลวดลายเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นของน้องนักศึกษาผู้หญิงนะคะ ชุดของน้องผู้หญิงเนี่ยจะเป็นชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวข้างหลังจะเป็น วี แล้วก็ตุ้งติ้งจะต้องเป็นตุ้งติ้งตาราชภัฏเท่านั้นเข็มก็ต้องเป็นเข็มตาราชภัฏนะคะส่วนเข็มขัดจะเป็นเข็มขัดสีดำเป็นหนังสีดำแล้วก็เข็มขัดจะเป็นตาราชภัฏเหมือนกันกระโปรงเป็นกระโปรงยาวคลุมเข่านะคะสีกรมถุงเท้าจะต้องเป็นถุงเท้าสีขาวแล้วก็รองเท้าจะต้องเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวเหมือนกันไม่มีลวดลายนะคะกระโปรงของน้องนักศึกษาผู้หญิงเนี่ยควรยาวคลุมเข่าเลยนะคะเพื่อความสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
และนักศึกษานะคะทุกคนควรใส่เสื้อซับในนะคะแล้วก็เสื้อกล้ามเพื่อป้องกันเหงื่อที่แนบกับเสื้อและทำให้เสื้อเหลืองเร็วขึ้นนะคะเพื่อความสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะชุดระเบียบนะคะแต่เดิมมีไว้เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยและปลูกฝังค่านิยมที่ถูกสร้างสืบต่อกันมาจากระดับมัธยมนะคะเพื่อให้นักศึกษาค่อยๆปรับตัวไปกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปค่ะแต่ปัจจุบันนะคะในสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจได้อนุญาตให้น้องๆลดหย่อนนะคะเครื่องแบบนักศึกษาได้เว้นแต่กรณีที่นักศึกษาจะต้องทำกิจกรรมร่วมกับบุคคลอื่นๆนะคะนักศึกษาควรจะใส่ชุดระเบียบนะคะเพื่อให้เกียรติผู้ร่วมงานและเข้าถึงกาลเทศะค่ะ ส่วนปีสามนะคะจะมีสูทและเนคไทให้นักศึกษาทั้งหญิงทั้งชายใส่ด้วยค่ะ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยพวกพี่จะโชว์รูปเผื่อน้องๆคนไหนที่ยังไม่เห็นภาพในการแต่งกายที่ถูกระเบียบนะคะที่จะโชว์ให้ดูของน้องทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยจะเป็นตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจของเรานะคะ แต่ถ้าอยากดูมากกว่านี้ต้องทำไงคะพี่กัส
ครับสำหรับน้องๆนะครับที่มีความสนใจอยากจะเรียนสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจของเรานะครับ สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ ที่สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ สาขาของเรายังเปิดรับอยู่นะครับ ทั้งรอบ สอง รอบ สาม และรอบ สี่ ที่จะถึงนี้เลยครับ สำหรับข้อมูลติดต่อเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ โอเคครับ
และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวชาว บี อี กับพวกเรานะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายอืม
ย